เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driveworld อีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> วันนี้ผมแน่นอนเป็นวันเสาร์นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันเสาร์หรือเปล่าก็น่าจะได้ลงนะเออถ้าแบบไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมอ่าเราไปดูอัปเดตวันนี้กันเลยดีกว่าผมว่าเป็นอะไรบ้างแต่ว่าก่อนที่จะไปชมแล้วผมมาธรรมเนียมของช่องเราก่อนดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครที่กด sub อยู่ก็เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ผมแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go นี่จุดพลุแบบหล่อๆเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับผม <laughs> นี่คือธรรมเนียมของช่องเราที่จะกลับมาอีกรอบในซีซั่นนี้นะครับผม <laughs> โอเคไปดูอัปเดตกันหน่อยดีกว่าผมนี่นะครับผมอัปเดตบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะจี๊ดอยู่นะครับผมเพราะว่ามี Pagani มานะครับผมนี่ครับผมซึ่งราคาเนี่ยแพงมากแต่ว่ามันไม่ได้มีเปิดขายนะครับผมมันจะเป็นในส่วนของรถ Robux นะครับผมซึ่งแพงมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมกดมาที่ shop นะครับแต่จริงๆมันเข้าจากข้างนอกได้อยู่นะครับผมอ่ากดเอาแชทออกไปนะผมนี่ครับผมเป็น bundle pack นะครับผมนี่ก็คือรถที่กลับเข้ามาขายนะครับราคาเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะครับผมโอ้โหทั้งสามคันเลยนะฮะ <laughs> ผมขาดแค่คันนี้คันเดียวนะครับผมเออโอเคผมแล้วก็มาดูที่ premium shop ดีกว่าว่ามีอะไรใหม่หรือเปล่านะครับนี่นะครับผมจะมีสามคันนะครับผมที่มาใหม่เป็น Black Series นะครับแล้วก็ เอ็ม สาม จี ที อาร์ ครับผมอันนี้ผมประมูลไปแล้วนะครับ <laughs> เออเสียดายอยู่คันนี้ผมมีอยู่นะครับห้าร้อยทองนะครับผมเออเป็น หนึ่งเก้าศูนย์ อี เหรอโอเคเราออกในส่วนของตรงนี้ไปดีกว่านะครับผมในการอัปเดตรถนะครับอ่าแล้วก็มาดูกันเถอะว่าผมตก map เฉยเลยมีอะไรอีกบ้างนะครับผมก็หลักๆเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็รถในรถ week นะครับผมอ่ะกดเคลมไปก่อน รถ week เนี่ยจะเป็นคันนี้นะครับผมอ่านี่ก็คือรถที่จริงๆมันก็ปล่อยมาให้เห็นนานแล้วแหละใช่ไหมแล้วก็ quest รถคันนี้ครับผมเหลือเวลาทำอีกเพียงแค่หกวันเท่านั้นเองนะครับผมอ่าใครที่ไม่ทันก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะผมแต่ว่าผมทัน <laughs> อ่าเรียกได้ว่าผมทันอยู่นะครับผม เพราะว่าผมเคลียร์ภารกิจเสร็จทุกสัปดาห์ก็ก็โอเคแล้วนะมันก็ทันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ได้อีกแล้วนะครับผมอ่าขาดอีกนิดเดียวเองอะทุกคนสามสิบห้าสิบเองประมาณนี้นะครับผมเออแล้วก็ Transformer ครับผมไปแล้วนะครับ <laughs> เออหลังจากที่มาประมาณเดือนสองเดือนได้เลยมั้ง Transformer หรือว่าสามเดือนมั้งหรือนานกว่านั้นอ่ะเออ Transformer เนี่ยเรียกได้ว่า continue ไปหลายอาทิตย์เลยนะครับตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าน่าจะหมดสัญญาแล้ว <laughs> โอเค quest ของรอบนี้เนี่ยมาดูกันดีกว่าว่ามันยากหรือเปล่าผมขอ quest อันนี้ออกก่อนนะครับอ่าปึ๊บแล้วก็เราจะปักหมุดที่ quest ตรงนี้กันดีกว่าปึ๊บอ่า เรียบร้อยโอเคมาที่อันแรกครับผม drift score นะครับก็คือการขับรถกด Space Bar drift อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมอ่าผ่านไปหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ Combine Speed Trap อันนี้คือการเก็บ Speed Trap นะครับผมอ่าส่วนตัวผมเนี่ยจะมาเก็บที่ตรงนี้นะครับผมอ่าบอกบอกทุกรอบนะครับผม นะมันมีตัวตรงที่ไวกว่านี้หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมาตรงนี้ตลอดเลยนะครับผมเพราะว่าด่านเจแปนมันแก้แล้วนะฮะ <laughs> แล้วเราก็ขับแบบวนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับดูซิอันนี้มี speed score ไหมนะครับผมเอ่อไม่มีนะเออรู้สึกจะไม่มี speed score แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็น smash score นะครับผมอ่านี่ speed trap ขึ้นแล้วเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น smash score คือสกอร์ที่เราต้องชนนะครับผมส่วนตัวที่ผมแบบไปชนเลยก็จะมีตรงปั๊มนะครับเออตรงปั๊มที่ผมจะมาชนเนี่ยตรงนี้นะครับอ่านี่เลยทุกคน warp มาตรงปั๊มนะครับแล้วเราก็ชนเห็นไหมมันจะได้เยอะนะครับผมคือแป๊บเดียวก็ครบแล้วนะสามหมื่นห้าเนี่ยนะครับนิดเดียวนะครับผมในอาทิตย์หนึ่งนะ เอออย่าลืมว่ามันให้ทำอาทิตย์หนึ่งอ่ะสามหมื่นห้าแสดงว่ามันคือแบบนิดเดียวเลยนะครับแล้วก็พอชนตรงนั้นเสร็จผมจะ warp มาที่แถวนี้นะครับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ผิดที่อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> นึกว่าผิดที่นะครับไม่ได้มานานนะครับผมแล้วเราก็ชนต่อไปนะครับอ่านี่ก็คือทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ว่าอีกอีกที่หนึ่งที่แบบผมได้มาก็คือตรงนี้นะครับผมเออผมจะมาชนตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีคนก็ดีนะครับ <laughs> เออเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงตรงเนี้ยอันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยนี่สี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยพันหนึ่งนี่นะครับผมแล้วก็ขับหมุนรถวนกลับมานะผมรอมันรีนะฮะรอมันรีเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันก็รีแล้วอันเนี้ยนะครับรู้สึกมันรีไวกว่าปั๊มนะครับผมเออเนี่ยแล้วก็ขับมาชนเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย ถ้ามันได้รอบละพันกว่าเนี่ยแสดงว่าเราชนแค่สามสิบห้ารอบก็ได้แล้วนะทุกคน เออแป๊บเดียวนะครับอันนี้คือการปั๊ม smash score นะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยแข่ง Speed Avenue นะครับผมโอ้วันนี้ไวนะครับวันนี้ไวอยู่นะฮะโอเค Speed Avenue อยู่ไหนนี่นะครับผม go ไปเลยด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านเอ่อทางตรงนะครับผมถ้าเรารอดจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมอ่ากด boost ไปผมว่าไม่น่าจะยากนะครับผมเอาใช้คาเมโลด้วยนะครับอ่าก็สบายๆกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> โอ้โหมาดิครับมาดิครับก็มาดิเออคิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเจ๋งเหรอเป็นเงาแล้วเจ๋งเหรอเฮ้ยมาดิเออโหแต่ว่า <laughs> ไอ้นี่มันแรงอยู่นะทุกคนเออมันมันไม่ขี้นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ตรงไปอยู่นะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อยอุ้ยอุ้ยมันมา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 มาดิครับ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 เอออย่าคิดว่ากลัวอย่าคิดว่ากลัวเราก็เราก็โหดเหมือนกันนะปึ๊บตรงนี้ครับผมอ่าแล้วแล้วก็มันก็จะขึ้นสะพานนะครับผมไปจบแถวแถว ปลายปลายสะพานเลยนะครับอ่ามาดิครับน้องๆปึ๊บพุ่งดิพุ่งดิเออพุ่งอ่า เรียบร้อยยัง <laughs> ยังเรียบร้อยเลยยังไม่เข้าเส้นชัยเลยหูแต่ว่ามันมันก็ตามมาแบบติดๆนะมันตามไปติดคือถ้าพลาดเนี่ยเราก็โดนนำได้เลยนะครับผมโอเคนี่เรานี่เป็นไงขับขับมองหลังขับมองหลังด้วยเป็นไงเออเรียกว่าต่อให้ขั้นสุดอะครับเออเฮ้ย ชิบหายละ ทุกคนผมติดเล่นเกินไปมาทุกคน ผมติดเล่นเกินไปโหอะไรมาเนี่ย จบเลย <laughs> จบเลยติดเล่นเกินนะครับผมมาขอล้างแค้นหน่อย แต่ว่าขอตัดไปตรงเข้าเส้นชัยไปแล้วกันเออจะไม่ติดเล่นแล้ว <laughs> โอเค รอบนี้ก็ชิลไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ติดเล่นนะครับผม <laughs> ถ้าติดเล่นก็จะเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะครับ โอเค ได้ละเคลมไปเลยนะครับผม นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน เออโคตรง่าย ไม่ใช่ โอเค นี่เสร็จไปแล้วครับผม ต่อมานะครับ jump trap นะครับผม โอ้ jump trap เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องพูดคุยกันหน่อยแล้วนะครับผม เพราะว่ามันคือตรงนี้นะครับผม เราจะวางมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็พุ่งมาที่ตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นอ่าส่วนของ jump trap นะครับผมมาเราก็พุ่งไปเลยอย่างนี้นะครับ มันจะเหินไปอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเราได้ดาวเยอะเนี่ยมันก็จะไวขึ้นนะครับ อันนี้รู้สึกจะห้าดาวป่ะ น่าจะสี่ร้อยห้าสิบป่ะเมตรอะถึงจะได้ห้าดาวอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็ลองบอกด้วยนะครับ เราก็วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวก็ครบอะอันนี้คือไวสุดเลยนะ <laughs> jump trap เนี่ยไวสุดเลยนะครับผม เออ แล้วก็ถ้าหนึ่งร้อยดาว speed trap เนี่ยก็คือการที่เราวิ่ง speed trap มันจะทำควบคู่ไปกับอันนี้ได้นะครับ เออ ในหนึ่งร้อยดาวมันจะทำควบคู่ไปกับไอ้ที่เก็บความเร็ว speed trap อะต่อมานะครับผม finish สิบ race นะครับเอออันนี้ อันนี้ อันนี้ quest รายอาทิตย์จริงเหรอ finish สิบ race นี่มันน้อยมากเลยนะครับทุกคน เออ โอเค ตก map ไปอีกหนึ่ง map นะครับ ถ้า สิบ race เนี่ยผมจะไปทำที่ตรงนี้ครับผมกดไปที่ race แล้วก็สามส่วนสี่ไมล์นะครับ แล้วก็กดแข่งกับใครก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม อ่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นคันนี้นะครับผม แล้วก็แข่งกับเขาเลยนะครับ นี่แล้วเราก็จะกดแบบวนไปเรื่อยๆนะครับ แข่งด่าน drag นี่แหละคือไวที่สุดนะครับ สิบ รอบ จริงๆ ปกติมันจะเอา ยี่สิบ รอบนะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้มันเอา สิบ รอบเฉยเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะเคลียร์ภารกิจได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม อ่า เสร็จแล้ว เก้าจุดเก้าเก้าหก นะครับผมนี่เป็นเวลาที่ดีนะครับ แล้วก็กด retry ไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปจนครบ สิบ รอบเลยนะฮะ โอเคที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือการหา Parts in ยู เอส เอ นะครับผม อ่าเราไปหากันเลยครับผมจุดแรกนะฮะ เราจะไปกันที่จุดนี้เลยนะครับผม จากซ้ายไปขวาเลยแล้วกันนี่ Forest นะครับ โอเค let's go อ่า เจอแล้วนะครับผมอยู่บนสะพานเลยนะครับผม โอ้ ง่ายเหมือนกันนะ เออ ผมไปหาตรงนู้นอ่ะ นึกว่ามันจะเอาไว้แบบยากกว่านี้นะครับ <laughs> ที่แท้แบบเอาไว้แค่นี้เองเหรอวะ โอเค จุดต่อมานะครับผม อ่า เป็นจุดนี้แล้วกันนะครับผม เราจะว่ามาที่ใกล้สุดก็คือตรงนี้นะครับผม โอเค let's go โอเค เจอแล้วนะครับผม อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า ตรงริมทะเลเลยนะครับผม นี่ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับเป็นที่มืดนะครับผมจะหาง่ายขึ้นเพราะว่ามันเรืองแสงนะครับ อ่า โอเค จุดต่อมานะครับผม เราจะไปกันที่จุดนี้เลยแล้วกันผมใกล้ๆนะฮะ ใกล้ๆเอาวับมาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็วิ่งไปตามถนนนะครับผม let's go โอเค เจอแล้วนะครับผม อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ตรงอะไรนะ ลานจอดรถนะครับผม โอเค จุดนี้นะครับ จุดที่สามเองเหรอวะ โอเค จุดที่สี่นะครับผม มาที่ตรงนี้น่าจะไม่ยากนะ เพราะว่าพื้นที่มันนิดเดียวนะครับผม โอเค let's go แต่ก็อย่าประมาท <laughs> อ่ะ เดี๋ยว อย่าประมาท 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 ฮัลโหล <laughs> โอเคครับจุดต่อมาจุดสุดท้ายนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับผมว่ามาตรงนี้แล้วก็หารอบๆสินั่นไงเจอเลยนะครับผม <laughs> โอ้ว่าเลยต้องแบบง่ายๆจุดนี้โอเคสองจุดสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายสไตล์นะครับผมโอ้ Driveworld เนี่ยเหมือนเหมือนใกล้ตายแล้วทุกคนเออเหมือนเหมือนใกล้ตายแบบเต็มทีแล้วนะครับเออทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเออพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a